สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิษินี เชิดสาน้อย เป็นผู้บริหารกลุ่มวิชาการค่ะ ปรัชญาของสถานศึกษานะคะ ความพยายามคือหนทางแห่งความสำเร็จค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปรัชญาการศึกษาปฐมวัย การศึกษาปฐมวัยเป็นการพัฒนาการเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีบริบูรณ์นะคะ อย่างเป็นองค์รวมบนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูและการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและพัฒนาการตามวัยของเด็กๆค่ะ โดยเด็กแต่ละคนนะคะก็จะต้องพัฒนาให้มีความแบบว่าเต็มศักยภาพ ภายใต้บริบทของสังคมและวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ด้วยความรัก ความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคนเพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้เด็กนะคะ พัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เกิดคุณค่าต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยเนี่ยก็จะมุ่งพัฒนาให้เด็กทุกคนได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุข และเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี มีวินัยและสำนึกความเป็นไทย โดยให้ความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เป็นการพัฒนาเด็กทั้งนั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิสาโยธี เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ คำขวัญของโรงเรียนอาโอบายะโจไซของเรานะคะ ก็คือ วินัยดี การศึกษาเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษาค่ะ จิตแจ่มใส ใส่ใจพัฒนา อักษรย่อของสถานศึกษาค่ะ A B J S เห็นไหมคะ แค่คำขวัญกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนแล้วนะคะ ก็น่าเรียนแล้วค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ ของโรงเรียนอาโอบายะโจไซของเรานะคะ ก็คือสีฟ้าขาวนั่นเองค่ะ สีฟ้าหมายถึงความสงบ ความ เงียบ ความมั่นคง ความมีระเบียบ สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สันติภาพ ความสงบสุข ความดี ความเรียบง่าย ดอกไม้ประจำโรงเรียนค่ะ ดอกสายน้ำผึ้งค่ะ ความงามชนบท เป็นสัญลักษณ์ของความสดใสร่าเริง ความรัก ความอ่อนหวาน ความจงรักภักดี ความไร้เดียงสา ดอกสายน้ำผึ้ง เป็นสัญลักษณ์ของเสน่หาในรูปแบบของการกอดรัก เห็นไหมคะ แค่สีประจำโรงเรียนนะคะ ก็บ่งบอกถึงลักษณะของโรงเรียนที่น่าเรียนมากๆเลยค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ เรามาดูเครื่องแต่งกายยูนิฟอร์มของโรงเรียนอาโอบายะโจไซกันเลยค่ะ จะมี2ชุดด้วยกันนะคะ ชุดยูนิฟอร์มของผู้ชาย กางเกงขาสั้น แถบสีฟ้าอ่อน เสื้อสีขาว ผูกเนคไทด้านบน แถบเสื้อสีฟ้าอ่อนค่ะ สำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ กระโปรงสีขาว เสื้อสีฟ้า ผูกโบด้านบนด้วยค่ะ สำหรับชุดพละนะคะ จะสวมใส่กางเกงสีฟ้าค่ะ แถบเสื้อจะเป็นแถบสีฟ้าอ่อนค่ะ สำหรับตารางการสวมใส่ชุดนักเรียนของโรงเรียนนะคะ คือ สำหรับชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนอาโอบายะโจไซนะคะ ก็จะใส่ทุกวันค่ะ ยกเว้นวันอังคารนะคะ ที่ต้องใส่ชุดพละค่ะ
อาโอบะโจไซเซโจกักโคเอโยโคโซ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไฮซิน ศรีสว่าง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติอาโอบะโจไซ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเรานะคะ จุดมุ่งหมาย โรงเรียนนานาชาติอาโอบะโจไซ มุ่งให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ที่เหมาะสมกับวัย ความสามารถ และความแตกต่างระหว่างบุคคล จึงกำหนดจุดหมายดังนี้ 1. มีร่างกายเติบโตตามวัย มีสุขภาพจิตที่ดี มีกล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กที่แข็งแรง 2. มีความเป็นเลิศทางศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว มีทักษะการคิดและการจินตนาการ 3. สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตได้ให้เหมาะสมกับวัย 4. มีความสามารถในการคิดเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ที่แสวงหาความรู้ให้เหมาะสมกับวัย เพื่อเตรียมความพร้อมในระดับชั้นประถมศึกษา 5. ปลูกฝังการรักชาติ วัฒนธรรม จริยธรรม และความเป็นไทยที่ดีให้เหมาะสมกับวัย พัฒนากิจของสถานศึกษา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของทางศาสนา ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจ แก้ปัญหาได้อย่างมีสติ พัฒนาบุคลากรให้สามารถออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลอาคารสถานที่ประกอบไปด้วย ห้องเรียนมีทั้งหมด 6 ห้องนะคะ ประกอบไปด้วย ห้องอนุบาล 1 2 ห้อง อนุบาล 2 2 ห้อง และอนุบาล 3 3 ห้อง ต่อไปนะคะ เป็นห้องพักครูมีทั้งหมด 3 ห้อง ห้องส่งเสริมการเรียนรู้มีทั้งหมด 5 ห้อง ห้องน้ำมีทั้งหมด 10 ห้อง สนามเด็กเล่น 2 สนาม สวนหย่อม 1 สวน และห้องครัว 1 ห้องค่ะ แหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ทางโรงเรียนอาโอบะโจไซเน้นทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเป็นหลักมากกว่าอยู่ในห้อง ทางโรงเรียนได้ศึกษาจัดหาแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในจังหวัด อาทิ เช่น วัดชัยวัฒนาราม พระราชวังบางปิน วัดใหญ่ชัยมงคล 3 สถานที่แห่งนี้จะเกี่ยวข้องกับศาสนาและประวัติศาสตร์ หมู่บ้านญี่ปุ่นจะเป็นการจำลองเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นทั้งการใช้ชีวิต วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น ตลาดน้ำอโยธยา ตลาดน้ำทุ่งบัวชม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสไตล์สมัยก่อน มีการค้าขายจากคนในจังหวัด มีนักท่องเที่ยวมากมายมาในที่แห่งนี้ เด็กในโรงเรียนสามารถไปเรียนรู้ทำกิจกรรมจากสถานที่แห่งนี้ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทศร แดงเผือก เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปค่ะ
หน่วยการเรียนรู้แรกของอาโอบะโจไซนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก โดยจะพูดโดยรวมก็คือให้เด็กรู้จักว่าตัวเราเองคืออะไร เราเป็นใคร เรามาจากไหน ของใช้ส่วนตัวเราต้องมีอะไรบ้าง ให้เราแนะนำตัวเอง ให้คุณครูแนะนำตัวเอง ให้เรารู้จักเกี่ยวกับตัวเรามากขึ้น เราอยากเป็นอะไร เราชอบเล่นอะไร แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรก ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่2ก็คือเรื่องร่างกายของเด็กนั่นเอง จุดประสงค์ของสัปดาห์ที่2นะคะ คือให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะในร่างกายของตัวเอง เช่นพวกหู ตา จมูก ปาก คาง ไหล่ โดยจะมีการร้องเพลง โดยการให้เด็กเรียนรู้การทำความสะอาดเรื่องร่างกาย ทำให้เป็นประจำอยู่เสมอ อย่างเช่นการอาบน้ำ การล้างมือ การตัดเล็บเป็นต้นนะคะ ส่วนเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดก็อาจจะให้คุณครูและผู้ปกครองอยู่ในความดูแลของเด็กด้วยนะคะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ก็คือให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ว่าเราต้องทำยังไง แล้วก็อาจจะมีการเต้นประกอบจังหวะ ลมฝน ลมหนาว ลมร้อน มีกลางวันกลางคืน การรู้จักว่ากลางวันเราทำอะไร กลางคืนเราทำอะไร แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไร ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่4เกี่ยวกับอาชีพ ว่าเราอาจจะมีรูปภาพให้เขาดูตัวอย่างว่ารูป ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง และให้บอกถึงลักษณะการแต่งตัว การแต่งกาย แล้วก็หน้าที่ของแต่ละอาชีพ แล้วก็ ให้มีการจินตนาการอาชีพในฝันของตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นอะไรเป็นต้นนะคะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ คือจะมีอาหารทุกอย่างให้เด็กได้ดูว่าทุกอย่างกินได้หมด แต่ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ให้เด็กๆรู้จักประเภทของอาหาร 5 หมู่ รู้จักคุณประโยชน์ข้อดีข้อเสียของ 5 หมู่นะคะ รู้จักอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รู้จักผักผลไม้ แล้วก็ให้เด็กเลือกทานอย่างเหมาะสมกับวัย อาจจะมีการระบายสี การทำรูปผลไม้ แล้วก็การรีไซเคิลของกล่องนมที่เรากินประจำทุกวันในตอนเช้านะคะ หลักการของ อาโอบะโจไซนะคะ เด็กทุกคนต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับการอบรมเลี้ยงดูส่งเสริมการพัฒนา แล้วก็มีสิทธิเด็กตลอดจนได้รับการประสบการณ์เรียนรู้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เด็กเนี่ยมีโอกาสพัฒนาตัวเองตามลำดับขั้นตอนของพัฒนาการทุกด้าน อย่างเป็นองค์รวม มีคุณภาพและเต็มตามศักยภาพโดยมีหลักการดังนี้นะคะ อย่างแรกส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาการที่ครอบคลุมเด็กปฐมวัย 2. ยึดหลักการอบรมเลี้ยงดู และให้การศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และวิถีชีวิตของเด็กตามบริบทชุมชนสังคมวัฒนธรรม 3. ยึดพัฒนาการและการพัฒนาเด็กโดยรวม ผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย และมีกิจกรรมที่หลากหลายได้ลงมือกระทำในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เหมาะสมกับวัย และมีการพักผ่อนที่เพียงพอ การจัดการเรียนการสอนหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับช่วงวัย 3-6 ปี กำหนดโครงการเวลาในการจัดประสบการณ์ให้เด็ก 1-3 ปีการศึกษานะคะ ขึ้นอยู่กับอายุของเด็ก เริ่มเข้าการศึกษาหรือสถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ย เวลา เรียนสำหรับเด็กจะขึ้นอยู่กับสถานศึกษาแต่ละแห่ง โดยมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า 180 วันต่อ 1 ปีการศึกษาด้วยกันนะคะ โดยแต่ละวันจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมงในการทำกิจกรรม สามารถปรับให้เหมาะกับการบริบทของสถานศึกษาและสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สาระการเรียนรู้เป็นสื่อกลางในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับเด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาเด็กทุกด้านให้เป็นไปตามจุดหมายของหลักสูตรที่กำหนดไว้ ประกอบไปด้วยความสำคัญการเรียนรู้ดังนี้นะคะ อย่างแรกประสบการณ์สำคัญ เป็นแนวทางสำหรับผู้สอนนำไปใช้ในการออกแบบจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กได้เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติ และได้รับการส่งเสริมพัฒนาครอบคลุมทุกด้าน ดังนี้นะคะ 1. ประสบการณ์สำคัญควรส่งเสริมด้านร่างกาย การสนับสนุนให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาใช้กล้ามเนื้อใหญ่กล้ามเนื้อเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อและระบบประสาทในการทำกิจวัตรประจำวัน ทำกิจกรรมต่างๆ 2. ประสบการณ์สำคัญที่ส่งเสริมด้านอารมณ์จิตใจ เป็นการสนับสนุนให้เด็กได้แสดงออกด้านอารมณ์ กล้าแสดงออก มีความรู้สึกของตนเองที่เหมาะสมกับวัย นึกถึงลักษณะพิเศษเฉพาะที่เป็นอัตลักษณ์ ความเป็นตัวของตัวเอง มีความสุขร่าเริงแจ่มใสตามวัย ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม 3. พัฒนาด้านสังคม สนับสนุนให้เด็กได้มีโอกาสมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคล และมีสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวจากการ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ การเรียนรู้ทางสังคม การเข้าหาสังคม การเข้าหาผู้ใหญ่ การเล่นการทำงานกับผู้อื่น การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การแก้ปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆด้วยตัวเอง 4. ส่งเสริมด้านสติปัญญา การสนับสนุนให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม บุคคลและสื่อต่างๆ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กพัฒนาการใช้ภาษาจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา คิดเชิงบวก เหตุผล และการคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว มีความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ระดับที่สูงขึ้นต่อไป สาระที่ควรเรียนรู้เป็นเรื่องราว รอบตัวเด็ก เป็นสื่อกลางในการจัดกิจกรรมให้เด็กเกิดแนวคิดหลังการนำสาระการเรียนรู้นั้นพอมาจัดประสบการณ์ให้เด็กเพื่อบรรลุจุดหมายที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ไม่เน้นการท่องจำเนื้อหา คุณครูสามารถกำหนดรายละเอียดขึ้นเอง ให้สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของเด็ก โดยให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์สำคัญ อาจยืดหยุ่นเนื้อหาได้โดยคำนึงถึงประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมในชีวิตจริงของเด็ก ทีนี้เราก็จะมีตัวอย่างตารางกิจกรรมประจำวันของเด็กมานะคะ ช่วงเวลา 7:45 ถึง 8 โมง เด็กจะรับเด็กรายบุคคลที่หน้าประตูโรงเรียน ประมาณ 8 โมงถึง 8 โมงครึ่ง เคารพธงชาติ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมง จะตรวจสุขภาพ พาเด็กเข้าห้องน้ำ ทำธุรกิจส่วนตัว 9 โมงถึง 9 โมง 20 กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ 9 โมง 20 ถึง 10 โมง 20 กรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี 10 โมง 20 ถึง 10 โมงครึ่ง ให้เด็กรับประทานอาหารว่าง 10 โมงครึ่งถึง 45 เป็นกิจกรรมเสรี การเสริมประสบการณ์ 10 โมง 45 ถึง 11 โมงครึ่ง เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง ให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน เที่ยงถึงบ่าย 2 ให้นักเรียนนอนพักผ่อน บ่าย 2ถึงบ่ายโมง 10ให้นักเรียนเก็บที่นอน ได้เวลาตื่นนอน บ่าย 2:10ถึงบ่าย 2:30การพักดื่มน้ำทานอาหารว่าง บ่าย 2:30ถึงบ่าย 2:50เป็นเกมการศึกษา ส่วน 2:50ถึง 3:10เป็นต้นไป เตรียมตัวให้ส่งนักเรียนกลับบ้านค่ะ ก่อนจบนำเสนอนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนานาชาติอาโอบะโจไซเซโจนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าสภาพโรงเรียนเป็นยังไง